ผมอาจจะเล่นกลางเลยนะเพราะไม่ค่อยได้เล่นนานคืออยากเปลี่ยน อารมณ์โอ้พอดีเพื่อนเพื่อนผมมันไม่ค่อย คือเขาพูดไม่ค่อยเป็นท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปฟังอ่ะเริ่ม เดี๋ยวเรา เลนของเราคือเลนล่างเลนที่เหมาะสมกับ carry ก็คือเลนล่าง อ๋อเข้าไป โดนนี่นะมามามาเอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวดิยังไม่มาเลยเหี้ยเอ้ยเอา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 ไอ้เหี้ยกูตันไปอีกเออไอ้สัตว์เอ้ย เอาเลยเอาดิ โทษทีไว้เพื่อน ซื้อของแป๊บนึงเอายังไม่กลับบ้านมาโดนครับรออะไร เออเยี่ยมเยี่ยมเป็นไรเพื่อน เพื่อนให้เราไปด้วยไหมครับ คือผู้หญิงคนนี้ผมต้องเป็นคนปกป้องนะครับ เอาเพื่อนมาอยู่กับผมได้นะครับโอ้มันดึงผมมันดึงผมใครก็ได้ช่วยด้วยเออ เพื่อนไหวไหมครับเพื่อน โอเคงั้นเดี๋ยวเพื่อนรอผมตรงนั้นก่อนนะครับ ทุกคนคิดว่าเลือดแค่นี้ผมจะไหวหรือเปล่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าไปเอาเข้าไปเออสุดยอดเลยทิ้งเลนกลางไว้ให้ใครเอ่ย เออเอาดิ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  เอาเข้ามันครับ พอมันออกมา เอาดิเออเอาเอาเออสุดยอด มึงไปมึงกูทำไมวะ เอาจัดการจัดการจัดการเออเพื่อนเพื่อนเอายิงดิวะ เออเอาเอาหนีไม่พ้นมือกูหรอกควาย ก็บอกอยู่อย่าห้าวกับพี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มึงไม่หลับไม่จำเลยเออกูบอกเลย เดี๋ยวมึงจะได้หลับกับเพื่อน อุ้ยมันจะ เอามันดีแล้วมันไม่หา มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันก็ยังไม่หลับสักทีมากี่ทีก็ตาย อ๋อเอาให้เรียบก่อนให้เรียบผมไม่เหลือสักตัว สุดยอดไปโลก ไม่ไหวครับก็ไม่มีแทงกัน จัดไป แล้วคุณ ใจเย็นสิเพื่อนเพื่อนผมกำลังจะตาย เอาเลยเพื่อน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 ยิงไปเพื่อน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 
กูโง่ไปไหน
เพื่อนเดี๋ยวผมมาช่วยเพื่อน ไม่ตายหรอกครับเพื่อน มีผู้ปกป้องอยู่จะปกป้องเพื่อนเองครับอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเออจัดเลยครับ ไปกลางต่อเลยครับ คือบอกเลยผมเพิ่งเล่นเหมือนกันผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ อาร์ โอ วี นี้ผมก็เล่นไม่เป็นด้วย กดมั่วๆ คุณไปดักมันเลยครับคุณไปดักเลยเดี๋ยวผมตามไป เพื่อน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 อย่าเพิ่งตายเพื่อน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 ทิ้งผมทำไม เพื่อนโอ้ จะชนะ โอ้โอเป็น แล้วก็อย่าไปให้มันแอบสิครับคุณเพื่อน คือคิวไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห สะใจเอาไปเลยเอาไปเลยเยี่ยมไปโลดครับ มึงทำอะไรช้างไอสัตว์เอ ไปเลย เพื่อนเพื่อนอยู่ในป้อมแรกเพื่อน โอ้สุดยอดเพื่อน โทษที เพื่อนเพื่อนอย่าเข้าไปใกล้เลยเพื่อน เพื่อนคิดอะไรอยู่เพื่อน มาเล่นกับผมได้ ผมจะเปิดโหวตให้ทุกคนบอกว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรมากที่สุด โอ้ยเลือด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  โอ้ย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 โอ้ เอาไปเลยครับ มาเลยครับ สุดยอด เอาเลยครับเพื่อนเอาเลยครับเพื่อน เอาเลยครับเพื่อน เออ โอ้ยเพื่อนผมกำลังจะตายเพื่อน ขอโทษครับเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวผมมาช่วยเพื่อนก่อนเพื่อน โอ้โอ้โอ้ แล้วก็จบเกมเลยนะครับเพื่อน เพราะคลิปนี้ผมอัดมานานแล้ว ปิดเกมแล้วครับปิดเกมแล้วครับ สุดยอดไหมล่ะครับท่านผู้ชม ลาก่อนเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย